เดี๋ยวเรามาฟังเคสตดี้กันลูกเข้าวัดเมื่อปีพุทธศักราช2521เนื่องจากต้องการมาดูดิตาตนเองตามราษาคนทำสื่อว่าวัดนี้มีที่ตั้งฐานจรวดอ,อยู่ที่โบสถ์เป็นที่สะสมอาวุธใต้ถุนโบส และเป็นที่ซ่องสมผู้คนตามที่มีผู้หวังร้ายกระจายข่าวหรือไม่ค่ะวงเล็บต้องขออภัยครูไม่ใหญ่นะที่นี้หลังจากเข้าไปกับลูกน้องสองสามคนก็ได้ให้ผู้ชายเขาอนุญาตท,ทําทีขึ้นไปดูวิวบนหลังคาบโบสถ์ลูกเองก็ลงไปดูใต้ถุนบโบสถ์ตลอดจนเดินตรวจเสียทั้งวัดก็ไม่เห็นมีอาวุธหรือคนแปลกปลอมแต่ประการใด เห็นมีแต่อีโตก้กระพ้าในโรงครัวและเข่งใส่หม้อกระโถนใต้ถุนโบสถ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลูกก็ได้ทุ่มเทความศรัทธาไปวัดและหลวงพ่อทั้งหัวใจจึงร่วมทําบุญสร้างบรมีกับคุณยายและหลวงพ่อเสมอมาตั้งแต่ปล่อยปลาถวายพัะตาหารพระทั้งวัดเกือบทุกเดือนร่วมถอยกระถินเป็นประธานรองตั้งแต่ปีแรกที่คุณยายเป็นประธานจนปัจจุบัน บวชธรรมไทยญาติสร้างพระในธรรมหาธรรมกายเจดีย์หลายร้อยองค mm. ์ร่วมสร้างหลวงป,ปู่สดดิทองคำหนึ่งกิโลสร้างกุฏิพระศาลาธรรมกายสากนเป็นเจ้าภาพงานสลายร่างคุณยายร่วมสร้างวิหารหลวงปู่วิหารคุณยายสร้างพระถวายพระอธิการสามหมื่นกับวัดทั่วประเทศถวายสังฆทานพระสามพันวัดทั้งสองครั้ง ไม่นับสร้างพุทธรูปถวายหลวงพอ่อหลวงพอ่อตะตะ,ะ,ะพระเจ้าอยู่หัวและวัดอื่นๆทั่วประเทศรวมแล้วสิบสามองค์เริ่มเรื่องเลยนะคะ <c oughs> พ่อเป็นทนาย <c oughs> เคยบวชเรียนได้ปร,ริญญาแปดประโยคโอสอบประโยคเก้าไม่ได้จึงราศิกขาเขาเรียนมหามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จบมาเป็นทนายเลี้ยงดูลูกและครอบครัวด้วยความสุขตามอัตภาพ พ่อเป็นทนายซื่อฐานะเราจึงค่อนข้างจะยากจนแม่เป็นลูกโทนของคุณนางเก่าคุณตาตายตั้งแต่แม่ยังเด็กจึงถูกญาติโกงสมบัติไปหมดได้มาแค่การศึกษาคือมัธยมสูงสุดสมัยนั้นแม่มีความรู้ดีมากชอบอ่านหนังสือตั้งแต่นวนิยายจนวิชาการลายมือสวย แต่งตัวดีมีรถนิยมเคยเป็นพระเอกละครเวทีมาแล้วแม่สุบุรีดื่มเบียร์มีลูกน้องมากเลี้ยงดูลูกน้องด้วยเบียร์และอาหารการกินครบครัน<อ>เมื่อพ่อซึ่งชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากประทานมาหามาอยู่กินกับลูกสาวภรยาต้องดื่มเหล้าเป็นเป็นสาเหตุให้พ่อผิดศีลข้หา เมื่อลูก,กอายุได้ยี่สิปีพ่อก็ตายด้วยโรคมะเร็งในปาก oh. และแม่ก็ตายตามตามมาในสองปีถัดมาด้วยโรคตับแข็ง oh. ส่วนเรื่องของลูกเองนั่นแหละปฐมอาจารย์ของลูกคือหลวงปู่คำดีประภาโสลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแบบอนนาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธอาจารย์องค์ที่สองคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อกศสียหลงปูปานวัดบางนมโคแบบมโนมายทธิพิชาแปดบริกรรมนามะพัทธะและ้วด้วยความอยากก้าวหน้าจึงเลิกบุรีและปรณนาถือศีลห้าตลอดชีวิตขณะที่กำลังสนุกสนานกับการปฏิบัติก็ฝันเห็นพระสงฆ์องค์หนึ่งหน้าดุแต่ดวงตาใจดีนี่ไฟที่หน้า นั่งทำสมาธิรเรียกให้ลูกเขาไปหาแล้วก็ถอดผ้ารัดประคตคล้องคอคซึ่งต่อมาก็สืบสอดจนได้ความว่าท่านอยู่วัดปักนะ้ำฝั่งทนก็ดันด้นไปแล้วก็ใช่จริงๆเพรประกอบก็เข้าไปพิสูจน์ความโปร่งสายความสะอาดมีระเบียบวินัยของวัดและเห็นรูปหลวงปู่จึงเริ่มเข้าวัดพระธรรมกาย แลนั่งกำหนดดวง,ง,งแก้วพร้อมภาวนาะสัมมาอรหังในเวลาใกล้กันหลังจากลูกเดยวเป็นนักเรียนอนุบาลโรงเรียนฝันในฝันวิยาจากการนั่งสมาธิวันละสองเวลาก่อนนอนกับหลังตื่นนอนลูกก็ปรับ,บมานั่งกับหลวงพ่อหนึ่งเวลาและนั่งเองอีกหนึ่งเวลาผลการเรียนคงจะดีกว่านี้ถ้าทําการบ้าสนสม่ำเสมออย่างไรก็ตามนับว่าก้าวหน้ากว่านั่งเองแน่นอนครับ วันนึงลูกก็ฝันไปว่าแม่ที่ตายแล้วนี่ยมาหาแต่งตัวสวยงามยิ้มแย้มแจ่มใสบอกกับลูกว่าแม่สบายแล้วพ่อฝากมาบอกว่าสบายด้วยเหมือนกันลูกกำลังเลสงสัยว่าท่ากํเาเริบแต่ก็ฝันอย่างนี้อีกสองครั้ง<อ>จึงชื่อว่าแม่และพ่อซึ่งลูกคิดว่าคงตกนลกได้ขึ้นสวรรค์แล้วด้วยผลบุญกุศลที่ทำมาอันได้แก่ทานศีลห้า ภาวนากว่ามากกว่า25ปีและลูกก็ได้แผ่ส่สนสุใท่านทั้งสองรวมทั้งหลวงพ่อตลอดมาคงช่วยได้ในทางศีลภาวนานี่หมายถึงตัวลูกนะหละังจากนั้นก็ยังฝันเห็นคณตาซึ่งได้กระทําอัตวินิบาตฆ่าตัวตายเพราะพี่ชายลูกคนละแม่ทําเงินหลวงขาดบัญชีและท่านต้องไปรับตําแหน่งและรับบาปแทน ปัจจุบันพ่อและแม่อยู่ไหนคุณตายอยู่ไหนต้องการความช่วยเหลือไหมทําอย่างไรดีโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะผิวของลูกเกิดจากรรมอะไรแก้ไขอย่างไรว่าใล,ลูกจะฝันไี้ฝันเป็น <c oughs> อ <c oughs> เอาคุณพ่อก่อนนะจ๊ะ <c oughs> พ่อตายด้วยโรคมะเร็งในปากอันนี้ฝันใน้ฝันนะครับ <c oughs> ฝันในฝันพอหลับแล้วก็ฝันเป็นตุเป็นตะเลื่อยเปลื่อยไปพ่อตายด้วยโรคมะเร็งในปากเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันกรรมในอดีตเกิดจากวจีกรรมเรื่องก็มีอยู่ว่าท่านเป็นกุลบุตรเกิดในตระกูลที่มีฐาน,นะปานกลางแต่มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลากโกรธจะชอบเถียงและด่าบิดามา,ดารดารวมทั้งใครที่พูดผิดหูก็จะด่าพ่อร่อแม่กันเลย oh. บิดาตั้งแต่ตัวถึงบรรพบุรุษไปเลย <Okay. S 1> เช่นวันหนึ่งได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเมากลับมาบ้านพ่อแม่ก็ตักเตือนตนตนก็ขึ้นเสียง oh. โดยใช้คำพูดมึงกูกับท่านแล้วก็กล่าวคำหย,ยาบหยาบหากเป็นคนอื่นพูดปิดหูเช่นมาตื่นมาสอนว่าให้ใจเย็นเย็นจะพูดจะอะไรก็ให้ระวังก็จะด่าสวนกลับไปเลยเช่นหนักหัวอะไรของมึงเช่นพานไปถึงพ่อแม่ของคนนั้นก็โมปัจจุบันก็คือชอบ วิาพา์วิจาร์ด่าวา่าพระเถระผู้ใหญ่ oh. แต่งแต่ตัวยังบวชอยู่ oh. เราติดนิสัยข้ามชาติมา oh. แล้วตอนบวชก็ชอบแอบกินข้าวเย็นเ oh. มื่อพระเทยระเห็นท่านกระตือน oh. พอสอนก็โกรธ oh. พอรับหลังก็วิาพา์วิจาร์ด่าวา่าท่าน oh. พระท่านเนี่ยปากเนา่าปากเหม็นเป็นต้น oh. กับการดื่มสุราดูดยาเส้นตามสมัยนิยม กระไรจัลลาโลกก็มีความทุกข์ทรมานโดยเจ็บที่ปากมากและเห็นกรรมนิมิตที่ตัวทำบาปเอาไว้สลับกับพยายามจะนึกถึงพระรัตนตรัยและภาพของตัวที่เคยบวชคือพยายามเอาไว้เนี่ยคือรู้เหมือนกันรู้ตามหลักธรรมเพราะได้ถึงประเดียวแต่ประโยชน์ได้พยายามสลับคือพอภาพนั้นมาก็พยายามจะนึกถึงพระรัตนตรยัย พระบุญที่นึกถึงภาพการบวชและพระัตนตรัยเนี่ยจึงรั้งไม่ให้ไปในมหานรก oh. ทั้งทั้งที่มีอาจินกรรมสุราบั oh. t แต่เจ้าหน้าที่ยมโลกก็มารับไปเลย oh. เมื่อพยายมราาพิจารณาบุญบาปทั้งในอดีตและปัจจุบัน oh. ก็พิพากษาให้ไปรับโทษอยู่ในยมโลก oh. โดยการถูกกรอกน้ำทองแดง คือถูกจับนอนหงยายเงี้ยแหละสลับกับการยัดคบเพิงเข้าไปในปากและเมื่อขัดขืนก็ถูกทุบตีมีความทุกข์ทรมานมากต้องเกิดตายเกิดตายตลอดเวลาแลาจะต้องเป็นอย่างนี้ถึงหนึ่งพันปียม,มโลก <Okay. S 1> ซึ่งยาวนานมากลองเอาห้าสิบปีในเมืองมนุษย์คูณและคูณต่อด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันเป็นหนึ่งปีและคูณต่อไปอีกหนึ่งพันปี นั่นแหละคือพันปีของยมโลกกายก็ผอมนอนเปลือยอยู่แต่ว่าได้รับบุญที่ลูกสาวทําอุทิศไปให้ก็ได้รับลดหย่อนไปเรื่อยๆแล้วลูกสาวก็ทําบุญอย่างต่อเนื่องไปอีกอุทิศให้ต่อเนื่องจึงพ้นกรรมจากยมโลกแล้วลูกสาวทําบุญต่อไปอีก <c oughs> โอ้โหมีลูกสาวดีมก็อย่างนี้นะ <c oughs> บุญนั้นก็เลยหลุดพ้นจากยมโลกยังไม่พอเจ้าหน้าที่ก็น,นำส่งไปเกิดเป็นคนทันอ,อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกามีวิมานเป็นเงินคลิปทองแต่ว่าก็ยังไม่สวยมากนขนาดปานกลาง<อ>ก่อนไปเกิดเป็นคนทันได้มาหาลูกสาวโ,<อ>โดยเข้าฝันแล้วก็บอกเรื่องราวต่างๆ<อ>แต่ลูกสาวก็รับได้บ้าง บ้าฝันนั่นนะค,คือมากับแม่นั่นแหละแม่ตาได้โรคตับแข็ง oh. แม่กินเหล้าเก่งมากเหมือนผู้ชาย oh. มีนิสัยนักกรลงใจกว้างชอบช่วยเหลือคนและเลี้ยงคนโดยเฉพาะเลี้ยงเหล้าเบียร์เป็นต้นการปัจจุบันที่ดื่มสุราเมลัยเป็นอจินตกรรมทําให้เป็นโรคตับแข็งเมื่อใกล้ตายก็เห็นกรรมนิมิตเป็นเรื่องราวของการดื่มสุราเมลยัยสนุกสนานในวงเหล้า ก็เลยเจ็บและทรม,มานมากพอละโลกแล้วก็ถูกโยมทูตมารับตัวไปเลย<อ>แต่ที่ไม่ได้ดไปมหานรกเพราะบุญที่พ่อเคยพาไปไหว้พระและทำบุญในพุทธศาสนาอตอนที่รักกันใหม่ๆนะี<อ>่ยะเพราะรักพ่อมากทั้งทั้งที่ตัวก็อยู่อีกศาสนาหนึ่งเนะี่ย ไอตอนเป็นแฟนแล้วก็รักกันมากอยู่กินกันใหม่ๆพ่อกับพาไปไหว้พระแต่ก็ไม่ได้อะไรมากแค่ทำตามประเพณีท่านมีความปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วขอไปอยู่กับพ่อค,คือตายหลังพ่อสองปีเพราะท่านรักกันมากแล้วก็สมใจ<อ>คือไปถูกกรอกน้ำทองแดงในยมโลกใกล้ๆกับพ่อ โดยไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยสมใจแต่ผลกรรมพร้อมกันเพราะบุญที่ลูกสาวนี่แหละ oh. ลูกสาวคนดีนี่แหละ oh. อุทิศไปให้อย่างต่อนเนื่องโอ้ oh. oh, ลูกสาวอะไร oh. ดีเลิศเกินนะเนี่ย <Okay. S 1> เลยได้ไปเกิดเป็นคนทัน oh. มีวิมานอยู่ใกล้กัน oh. แล้วนิสัยตรงกันด้วยคือชอบสังสรรค์เฮฮาและก็ oh. รักกันมากซะด้วย oh. อิมานก็เป็นเงินคลิปทองเหมือนกันครับแล้วก็มาเข้าฝันพร้อมพ่อเนั่ยแหละ<อ>เพื่อขอบคุณลูกสาวที่ทําให้ตัวเองพ้นโทษโ<อ>พ่อก็พูดแม่ก็พูดแต่ลูกก็ได้ยินแม่เนะี่ยตามที่เขียนมานี่ยแหละ<อ>ส่วนคุณตาข่าตัวตายนะ่ยตายไปแล้วไปอยู่สันชีวะชื่อเพราะดี<อ>สันชีวะอยู่ที่ไหนจ๊ะมหารกมานรก ผมที่หนึ่งเพราะจิตเศร้าหมองหมองหลายๆเรื่อง oh. เช่นเครียดเรื่องรับบาปแทนที่ชายคนละแม่ติ่ทำให้เงินหลวงขาบัญชี oh. ก็มีความละอายมากกรรมในปัจจุบันที่ทำให้ข้าตัวตายอีกเรื่องก็คืออันนี้นี่ไม่กี่จะไม่ค่อยมีคนร,รู้หรอก oh. คือสั่งฆ่าคนที่ขัดผลประโยชน์บางอย่าง oh. เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือที่ดิน แล้วก็ฆ่าสัตว์มาเลี้ยงคนเป็นต้นแต่ฆ่าคนนั้นไม่มีใครรู้นะ่ะก็ฟังเป็นตุเป็นตะไปกันแล้วกันขณะน,นี้มีกายดำใหญ่โตขนาดภูเขาย,มยม่อมๆผอมละเปื่อยแต่ถูกนายนริยาบาลเอาปืนใส่มือแล้วก็ยิงโดยเองอพอตายแล้วฟื้นขึ้นมาก็ถูกนายนริยาบาลลมยิงจนตายพอฟื้นขึ้นมาอีกก็ถูกกรรมฆ่าสัตว์แบบตัดคอนะ โดย oh. ตัวเองก็ถูกนายนรีบาลสับคอ oh. บางครั้งก็ยืนสีขายืน่นคอแล้วก็ถูกสับคอ oh. โดยนายนาฎีบาลพ oh. อคองอ,ออกมาอีกก็สับกันอีก oh. ถอดโดนทรมานอย่างนี้สลับกันไปอีกหลายอย่าง oh. เพราะทํากรรมต่างกรรมต่างวาระกันตอนนี้ก็ยังโดนทําโทษอยู่ oh. จะต้องอยู่อย่างนี้อีกนานจนกว่าหลานจะเข้าถึงธรรมกาย oh. และศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยท่านได้แต่วิธีพิเศษโรคภูมิแพ้โดยเฉพาะผิวหนังเกิดจากวิจีกรรมเป็นหลักทั้งอดีตและปัจจุบันครับกในอดีตก็คือชอบพูดเสียดสีด่าว่าผู้ที่ทำให้ไม่พอใจครับและบางครั้งก็นินทาบ้างล้อเลอเียนบ้างล้อเล่นบ้างเวลาดีก็ดีใจหายนะลูกนะแต่เวลาร้ายก็ร้ายสุด,สด Oh. เช่นใครไปรู้ความลับที่ไม่ดีของตัวบ้างเช่นไปรู้ความลับที่ไม่ดีของเพื่อนบางอย่างก็นํามาเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังเป็นต้นกรรในปัจจุบันกับทำคล้ายๆการในอดีตเนะี่ยแต่น้อยกว่า oh. คือดีก็ดีใจหายแต่ร้ายก็ร้ายสุดๆเลยเนอะ oh. จะแก้ไขได้จะต้องพูดแต่ปิยบาัจจาข่ oh. คมความโกรธให้อภัยในข้อผิดพลาดของเพื่อนมนุษย์ อย่างุดหงิดง่ายทำใจให้ใสใสเข้าไว้สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาและสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยให้มากๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายและหยับยาก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีออกกำลังกายบ้างนะลูกนะทานอาหารไร้สารพิษ <laughs> พักผ่อนให้เต็มที่อย่าเครียดขจัดสารพิษโดยทำดีท็อกเป็นต้นจ้ะ <laughs> ดีท็อกขจัดสารพิษออกจากร่างกายกาเมื่อใดใจใสใจบริสุทธิ์ใจหยุดได้สนิทติดกลางองค์พระธรรมกายได้ตลอดเวลาเหมือนนั้นก็จะฝันในฝันเป็นแจคงไม่ช้าหรอกให้มันทำความเพียรไปเรื่อย แล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชาและเจ้า<ช>ไม่ช้าก็จะฝันในฝันเป็นสาธุ